สวัสดีครับท่านคู่ค้าคู่คิดครับเดือนที่2แล้วนะครับโอ้โห ปีนี้ผมว่าเป็นปีที่จะเหนื่อยยากอีกปีหนึ่งเนื่องจากว่าเศรษฐกิจมีการฟื้นตัว แล้วก็การแข่งขันก็จะรุนแรงมากขึ้นในทุกๆวันเลย วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะมาโฟกัสพูดก็คือเรื่องของจีนโดยเฉพาะโปรเจกต์ของการเข้ามาของประเทศจีนผู้ประกอบการกว่าเกือบแสนราย 80,000 รายนะครับเข้ามาก่อตั้งธุรกิจโดยทันทีโดยใช้โปรเจกต์ที่เรียกว่า China City Complex เป็นเมืองจีนเข้ามาเลยเป็นทับเป็นเหมือนกับศูนย์การค้าของเมืองจีนเข้ามาเพราะฉะนั้นคนจะดูว่าของดีของถูกราคาอะไรอะไรมากมายสินค้าเนี่ยจะอยู่ที่ Complex เหมือนกับเป็นเมืองที่นี่เลย จะเป็นคนจีนเนี่ยเข้ามาทำการค้ากันโหผู้ประกอบการเกือบแสนรายเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าเหมือนกับเป็นการย้ายประเทศจีนมาตั้งที่ประเทศไทยและต้นทุนก็เป็นของประเทศจีน ศักยภาพเป็นของประเทศจีนแต่มาเจาะที่เมืองไทยแต่ก่อนเมืองจีนจะต้องส่งออกมาเมืองไทยแต่เดี๋ยวนี้กลับกลายเป็นว่าเขามาตั้งที่นี่เลยผมว่าเป็นความน่ากลัวมากเลยนะครับไม่ว่าตลาดโบเบจตุจักร ตลาดพันทิพย์ตลาดอะไรเนี่ย จะตายเกือบหมดสินค้าพวกรองเท้าเสื้อผ้าเฟอร์นิเจอร์ไอทีพวกเนี้ยจะแย่หมดเลย ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่มากที่ผู้ประกอบการของคนไทย SME อย่างพวกเราทุกๆคนจะต้องปรับตัวอย่างมหาศาลนะครับเพราะ Impact ผลกระทบนี้คงไม่ได้เกิดแค่ธุรกิจหรืออุตสาหกรรมที่ผมบอก จะกระทบเป็นวงกว้างทั้งหมดเลย กว้างขนาดไหนแล้วจะรองรับได้ขนาดไหนทุกคนก็พอเห็นพลังของคนจีนอยู่แล้วว่าจีนเป็นมังกรที่ น่ากลัวขนาดไหน China City Complex เนี่ยเคยเกิดขึ้นนะครับเราไปดูอดีตเขาไปตั้งที่ดูไบ และก็ไปตั้งที่สเปน ผลลัพธ์หลังจากนั้นคือผู้ประกอบการที่ดูไบกับสเปนเจ๊งกันเกือบจะหมดเลยเพราะว่าธุรกิจจีนเข้ามาครอบครองหมดเลยตอนนี้จะมาที่เมืองไทยที่ประมาณบางนากม.9 ราวๆนี้ ผมว่า คนไทยจะต้องรับสภาพเดียวคงไม่แตกต่างจากดูไบกับสเปนแน่ๆณวันนี้เขายังไม่ได้เข้ามาเรายังเหลือเวลาอีกปีกว่า2ปีสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราพร้อมไหมที่จะต่อสู้กับประเทศจีนในตลาดเมืองไทยไม่ได้เป็นในตลาดโลกแล้วนะครับเพราะเขาเข้ามาหาเราแล้วเขาไม่ได้รอให้เราไปเจอกันที่ตลาดโลกแน่นอน ผมเองในฐานะผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงและเป็นตัวแทนของ SME ของเมืองไทยที่มีการปรับตัวและเป็นองค์กรแห่งทันสมัยอยู่ตลอดเวลายังเกิดความรู้สึกกังวลใจ ว่าเราจะสู้ไหวไหมเพราะณดินแดนแห่งนี้ ผมไม่ยอมแพ้เพราะเราคือคนไทยเราต้องรักษาสมรภูมิและขอบคันธสีมาของเราให้ได้จะไม่ยอมให้ประเทศอื่นเนี่ยเข้ามากล้ำกลายได้ แต่ความยากของมันก็คือ กระแสของโลกาภิวัตน์และการ ได้เปรียบทางต้นทุนและความสามารถในการแข่งขันจะทำให้เราอาจจะต้องแพ้ในสิ่งนั้น ผมไม่ยอมครับ ผมยังปรับตัวอย่างต่อเนื่องเรายังเหลือเวลาแม้เพียงวินาทีเดียวก็ยังมีเวลาอยู่ เราจะต้องพัฒนาตัวเองให้เร็วที่สุด ณ วันนี้ผมก็กลับมาปรับปรุงกิจการของเราให้เร่งเข้าไปอีก ให้เรียนรู้ให้เร็วเข้าไปอีก และท่านคู่ค้าคู่คิดล่ะครับ ท่านกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม แล้วท่านจะปรับตัวเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง ฝากไปประเด็นลึกๆนะครับ ใช้เวลาว่างๆเงียบๆนั่งคิด แก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ได้ สมมุติฐานออกมาให้ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หลังจากพวกเขาเข้ามาเราเตรียมแก้ปัญหา เตรียมสนุกกันครับ สงครามกำลังจะเกิดขึ้นแล้วครับ ขอบคุณครับ